จริงๆทำไมถึงอยากยกเรื่องราวของดากานดากับไข่ย้อนออกมาอีกครั้งเนี่ยคะ
เป็นไอเดียของเขาเลยครับ เป็นไอเดียของทางวิดีโอเลยครับที่ที่คือผมเนี่ยก็ได้แต่นำเพลงให้เขาฟังแล้วเขาก็บอกว่าเขาก็ไปคิดไอเดียมาหลายอย่างนะครับแล้วก็ตกผลึกด้วยสุดท้ายเป็นอันเนี้ย
พี่บอยได้อยู่ในตอนที่เขาถ่ายทำไหมคะ
ผมอยู่เมืองนอก
อ๋อ
อยู่อเมริกาครับผม
พอได้เห็นผลงานแล้วเป็นยังไงบ้างครับพี่
โหก็ดีใจมากนะฮะตอนเห็นครั้งแรกก็ก็ ผมว่าเหมือนกับทุกคนที่น้ำตาต้องไหลออกมานะครับผม
มันตรงกับเนื้อเพลงหรือว่าสิ่งที่เราเขียนไว้ตั้งแต่ตอนแรกจุดเริ่มต้นแรกเริ่มไหมครับพี่
ใช่จุดแรกเริ่มต้นเนี่ยมันมาจากว่า เรื่องของโนบิตะกับโดเรมอนนะครับที่ที่ทั้งคู่ต้องแยกแยกจากกันเพื่อจะได้ไปให้โนบิตะเขาเติบโตเขาก็โดเรมอนต้องกลับสู่อนาคตใช่ไหมครับผมใช้ความรู้สึกตรงนั้นมาแต่งเพลงนี้
ค่ะ
ตอนที่ผมดูหนังเรื่อง Stand by Me นะครับแล้วก็ พอหลังจากนั้นทางผู้กำกับได้ฟังนะครับเขาก็ตีความเป็นเรื่องหนึ่งคุณป๊อต ฟังก็จะตีความในแบบของเขาว่าโดเรมอนของเขาก็คือเพื่อนของเขาไม่อยู่หรืออะไรเงี้ยแล้วก็ คุณบิวกิ้นก็คอยสนับสนุนคือส่งส่งส่งต่อให้ส่งอารมณ์ต่อให้ครับผม
เพลงมันมันทำให้ให้ให้รู้สึกได้ว่าสุดท้ายแล้วการกลับมาเจอกันได้เหมือนกันกับกับ moment ต่างๆ
ครับผม คือบางทีความรักความคิดถึงของเพื่อนนะครับเอ่อ เอ่อเวลาที่เรายังอยู่ด้วยกันอาจจะไม่ได้ลืมพูดพูดกันนะแต่พอเต้นจากกันไปจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อเมื่อเราคิดถึงแล้วบางครั้งอาจจะไม่ไม่มีโอกาสได้พูดแล้วดังนั้นเอ่อแม้แม้จะคิดถึงเพลงใดก็ตามก็คิดว่าเอ่ออยากให้เพลงเพลงนี้เป็น เพลงที่คอยบอกว่าเอ่อเตือนใจเราว่าเอออย่าอย่าปล่อยเวลาไว้นะนะครับดังนั้นถ้าคุณมี เพื่อนหรือมีพ่อแม่มีใครที่มีลูกๆหรืออะไรเงี้ยก็บอกรักไว้ก่อนก่อนที่จะต้องร้องเพลงนี้ครับ
ได้คุยกับพี่นุ่นกับพี่ซันนี่บ้างหรือยังครับพี่หลังจากที่ feedback ดีมาก
ได้เขียนในใน ไอ จี ครับเขียนขอบคุณครับผม แล้วได้ตอบมาก็ ก็รู้สึกชื่นใจมากๆครับเพราะว่าในวันถ่ายผมไม่ได้อยู่ด้วยผมไปอยู่ทำเพลงอยู่ที่อเมริกาครับ
พี่บอยได้มีโอกาส รับรู้เรื่องราวของดากานดากับไข่ย้อยแล้วรู้สึกแบบผูกพันกับเหมือนเหมือนที่แฟนๆเขามีโอกาสได้ได้ได้รู้สึกบ้างไหมครับพี่
คือเรียนตามตรงว่าก่อนที่จะ เอ่ออะไรอ่ะก่อนที่จะทำ เอ็ม วี เนี่ยผมยังไม่เคยได้ดูมาก่อนนะครับแต่ว่าพอทราบแล้วเราก็ได้ไปดูมาแล้วก็รู้สึกว่าเออเขาทำเป็นผมผมก็คงจะอยาก รู้อะ ว่าต่อมาเขาเป็น ยี่สิบ ปีต่อมาเป็นอย่างไรครับผมอันนี้ก็ต้องขอบคุณทางคุณเอสด้วยนะครับที่ที่สร้างหนังเรื่องนี้มาเพราะถ้าไม่มีเขาสร้างขึ้นมาเนี่ยหรือไม่มี จี ที เอช ก็คงจะไม่มีโอกาสที่จะนำตัวละครคู่นี้รวมทั้งของผู้แต่งนะครับ มามามาทำให้มันเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาถึงได้บอกว่ามันเป็นศิลปะงานกลุ่ม
แต่ว่ายอดใดๆขึ้นวันละล้านเลยนะพี่
ครับก็สรรเสริญพระเจ้าจริงครับผม
ชื่นใจไหมครับ
คือ คือผมได้ เอ่อมีขึ้นลิฟต์ไปสัมภาษณ์รายการหนึ่งนะครับแล้วก็ผมก็หันมามองหน้าคุยกับป๊อตเนี่ยเฮ้ยเราเคยดังขนาดนี้มาก่อนไหมเนี่ย ป๊อตป๊อตบอกไม่น่าจะเคย ครับผมก็รู้สึกว่าขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับ
ไม่คือความรู้สึกมันต่างจากแต่ก่อนเลยใช่ไหมพี่
มันไม่รู้ว่าแต่ก่อนมันเป็นยังไงเพราะว่ามันไม่รู้ว่าเพราะว่า มันไม่เคยมีอะไรมามาตรวัดไงฮะสมัยก่อนแล้วตอนนี้เราได้เห็นว่าแบบโอ้อย่างนี้เลยเหรออย่างเงี้ยก็รู้สึกว่า
ค่ะ
มันน่าตื่นน่าทึ่งอ่ะ
น่าจึง
มัน
ครับผมแต่ก็ต้องพยายามคอยอย่าดูมากเดี๋ยวจะเหลิงครับผม
เออมันการันตีได้เลยว่าฝีมือของพี่บอยเองไม่ว่าจะผ่านไปกี่ยุคก็ยังคงครองใจแฟนเพลงได้อยู่เสมอเหมือนกันนะพี่
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออมัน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 ในฐานะคนทำงานนะพี่มันรู้สึกยังไงบ้างกับตรงนี้ เพราะว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเหมือนกัน
เอ่อ ขอโทษนะฮะ
รสนิยมของคนฟังมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเหมือนกัน
อ๋อรสนิยมของคนฟังเปลี่ยนอยู่แล้วล่ะครับเพราะว่าเหมือนเหมือนอาหารเหมือนแฟชั่นเหมือนอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็ต้องขอบคุณมากที่ให้โอกาสผมได้เพลงผมได้มาถูกฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เรียกร้องเข้ามาค่ะว่า เอ็ม วี ต่อไปอยากจะให้เอาเรื่องอื่นๆมาทำอีกบ้างพี่
โอ้ต้องอย่ากดดันผมเลยครับตอนนี้ตังค์ทำเอ็ม
<laughs>
วี เรื่องใหม่ยังไม่มี
โอ้โห
แต่มันมี เอ็ม วี เวอร์ชันที่เป็นพี่บอยกับพี่
กับบิว
พี่
พี่ป๊อป
พี่ป๊อตกับ
ป๊อตกับพี่
พี่พอ
บิวกิ้น
บิวกิ้นใช่ใช่โอ้ดีมากเลยนะ
อันนั้นได้เห็นแล้วเป็นไงบ้างคะพี่บอยร้องไห้พี่ร้องไห้แบบ
คืออันนั้นคือ take เดียวนะเขาถ่ายอยู่เขาถ่ายอยู่สอง take แต่ใช้ take แรก นะแล้วก็เป็น long take เลยคือไม่มีตัดไม่มีอะไรเลยคือก็เขาใช้ คุณป๊อตเขาก็ร้องด้วย เอ่อความ ความรู้สึกจริงๆว่าเพราะว่าทุกคนมีโดเรมอนของตัวเองอ่ะ นะฮะแล้วก็ถ้าโดเรมอนต้องจากไปอ่ะแน่นอนความรู้สึกมันต้องเกิดครับผม
ได้ปลอบพี่บอยไหมคะ โอ้มาก
พี่บอยเคยเห็นพี่บ๊อกพี่ป๊อตเวอร์ชันนี้ไหมอ่ะ
ก็ได้เห็นตอนอัดเสียงนะฮะ ตอนอัดเสียงก็มีหยุดพักร้องมันเป็นช่วงระยะเวลาเลย
<laughs> อืม
ครับผม
ว่าเสียงเขาก็ร้องไห้เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ใช่
จริงๆทุกวันนี้พี่บอยค่ะมันมีสูตรสำเร็จไหมกับการแบบว่าแต่งเพลงต้องตามเทรนด์มีสูตรสำเร็จเพื่อแบบว่า พิชิตใจคนฟังทุกวัน
คือพี่ก็ คือเมื่อไหร่ที่พี่จะทำ พิชิตใจคนฟังนะมักจะโดนพิชิตก่อนนะ <laughs> ไม่เคยสำเร็จสักทีนะ
อ๋อ
นะ
เคยลองมาแล้ว
เอ่อสมัยตอนเป็นเบเกอรี่มิวสิกเนี่ยเราก็เคยมีการทดลองว่าเออมันจะได้หรือไม่ได้แต่พี่ก็เรียนรู้แล้วว่าการที่แต่งเป็นตัวตัวเองแล้วก็
ค่ะ
จากใจจริงอ่ะมันได้ไม่ได้ก็ต้องแล้วแต่พระเจ้าอะไรเงี้ยครับผมผมว่างั้นงั้นจะดีที่สุดครับผม
วันนี้ก็ใช่เหมือนกัน
ก็ใช้แบบนั้นนะครับ
พี่บอยค่ะไปรับแรงบันดาลใจจากโดเรมอน
ใช่ครับเอ่อเป็นเรื่องที่เอ่อตอน Stand by Me อะครับที่โดเรมอนต้องต้องยอมจากไปเอ่ออนาคตเพื่อจะให้โดเรเอ่อโนบิตะได้ได้เติบโตด้วยตนเองอันนี้คือแรงบันดาลใจของผมนะครับแต่แรงบันดาลใจของการร้องของคุณป๊อตก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแรงบันดาลใจของผู้กำกับ เอ่อก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแรงบันดาลใจของน้องบิวกิ้นก็คงเป็นอีกเรื่องหนึ่งอะไรเงี้ย
แล้วโดเรมอนของพี่บอยคือ
โดเรมอนของผมก็คือโดเรมอน
ออคิดถึงคนในความกัน
คือผมดูเรื่องนั้นแล้วผมร้องไห้เยอะอ่ะ ผมก็เลยเอามาแต่งนะ การไปมี คือมันเป็นที่มาที่ผมแต่งเพลงนี้ครับอันโอเคใช่ครับ อืม
พี่บอยจ๋าเรื่องเพลงเวอร์ชันภาษาจีนเนาะตอนนี้ไปถึงไหนแล้วบ้าง
ที่เขา
อ๋อผมแค่ให้แปลเฉยๆครับแปลเพราะว่าเอ่อเผื่อว่าเพราะว่าพอดีมันไปติด เอ่ออันดับสี่สิบอะไรก็ไม่รู้ของของชาติจีนครับผมก็เลยคิดว่าถ้ามีคนจีนฟังเผื่อเขาจะได้อ่านเนื้อหาที่เข้าใจด้วยอะไรเงี้ยก็เลยให้หาคนแปลให้อะไรเงี้ยตอนตอนตอนหลังก็ได้คนมาแปลให้ครับ
อ๋อตอนนี้ได้คนแปลเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
ยังไงคะเออจนจนเจอตัว
เอ่อก็ก็ถามกับทางเอ่อคนที่เขา เชี่ยวชาญภาษาจีนคือน้องอิงอ่ะรู้จักไหมฮะน้องอิงที่ที่ร้องเพลงเป็นเติ้งลี่จินอ่ะ อ่าเขาช่วยแปลให้ครับผมเขาช่วยแปลให้ครับ
จะรีบเมืองไทย อ๋อแล้วก่อนหน้านี้ก็เหมือนแบบมี
อืม
ดราม่าเล็ก
การที่พี่ ใช่ดราม่าเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่นั้นเราก็ไม่คิดน้อยไปอะครับว่าเราเราควรที่จะเอ่อ ไม่ควรที่จะจะขอความช่วยเหลือแบบฟรีๆอ่ะตอนนั้นแค่แค่คิดว่าเป็นเป็นการทำกิจกรรมนะครับแต่ว่า เอ่อเราควรที่จะต้องคิดถึงว่าไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบมาทำกิจกรรมกันเล่นๆอะไรเงี้ยผมก็เลยตัดสินใจว่ายกเลิกกิจกรรมนั้นแล้วก็ไปจ้างมือโปรเลยดีกว่าครับผม
มันมีเรื่อง เอ ไอ ChatGPT ด้วยซึ่งเหมือนกับเรื่องเรื่องเรื่องวงการศิลปินวงการเพลงเรื่องนี้มัน debatable เออวิพากษ์วิจารณ์มากพอกระแสเป็นอย่างนั้นแล้วในฐานะศิลปินในฐานะนักแต่งเพลงมองตรงนี้ยังไงบ้างคะ
ๆ sensitive
ผมก็มองว่ามันเป็น มันเป็น กระแสโลกอะนะครับแต่ว่าเราในฐานะนักแต่งเพลงเราก็อยากทำหน้าที่นักแต่งเพลงนะครับก็ ก็ ก็อยากแต่งเพลงอยู่อะก็เลยก็เลยแต่งอยู่นะครับเลยไม่ได้ให้ เอ ไอ แต่ง
รวมถึงการแปลด้วยที่เหมือนแบบก็ต้อง
แปลก็ต้องควรจะเป็นให้คนแปลอะไรเงี้ยฮะ
ก็เป็นเรื่องใหม่ที่มันเกิดขึ้นใน
เพราะมันเป็นเรื่องของความเข้าใจเกี่ยวกับเอ่อ ความรู้สึกอะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเวลาที่เขาแปลมาแล้วเป็นภาษาจีนภาษาอังกฤษอะไรแล้วเนี่ยมันจะได้ตามที่เรานั่นหรือเปล่าฮะ